ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ศาลาสหไทยสมาคมอย่างต่อเนื่อง ตามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และนางดาน่ากราเบอร์ลาเด็กองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ในส่วนของการอำนวยความสะดวกและบริการประชาชนก็ยังคงให้บริการกันอย่างต่อเนื่องทั้งห้องสุขาหน่วยปฐมพยาบาลอาหารและเครื่องดื่มจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่มีจิตอาสามาร่วมทำดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ส่วนด้านการจราจรและการดูแลรักษาความปลอดภัยทางตำรวจและทหารได้วางกำลังทั้งในและนอกเครื่องแบบ
คุณผู้ชมครับและเพื่อให้การเดินทางไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของประชาชนนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทางตำรวจทหารเลยเพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยต่างๆตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับตามความเรียบร้อยและการอำนวยความสะดวกบริเวณท้องสนามหลวงซึ่งมีกลุ่มจิตอาสาหลายกลุ่มนำอาหารเครื่องดื่มและยามาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานโดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมาอำนวยความสะดวกในการจัดแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้ง่ายต่อการรักษาความปลอดภัย ด้านพลตำรวจตรีมนตรียิ้มแย้มรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้พูดถึงการดูแลความเรียบร้อยในงานว่ามีตำรวจทหารทั้งในและนอกเครื่องแบบรวมถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจตรวจตราดูแลความเรียบร้อยทั้งพื้นที่ชั้นในและพื้นที่รอบนอกอย่างเข้มงวดมีจุดตรวจค้นบุคคลและรถยนต์รวม 7 จุดรอบพระบรมมหาราชวังโดยได้เน้นให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเหตุและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนให้มากที่สุดโดยเฉพาะในจุดที่มีการขนอาหารน้ำดื่มและของใช้ที่จำเป็นของบรรดาจิตอาสาเข้ามาในพื้นที่เพื่อป้องกันผู้ที่ไม่หวังดีใช้จุดนี้แอบแฝงเข้ามาก่อเหตุนะครับ
ส่วนตำรวจและทหารค่ะก็ได้เพิ่มกำลังเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติค่ะ ด้านพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิดดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยและการอำนวยความสะดวกบริเวณสนามหลวงที่มีกลุ่มจิตอาสาหลายกลุ่มนำอาหารเครื่องดื่มและยานะคะมาแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานโดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมาอำนวยความสะดวกในการจัดแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้ง่ายต่อการรักษาความปลอดภัยค่ะ
ขณะที่พลตำรวจตรีมนตรียิ้มแย้มรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็บอกถึงการดูแลความเรียบร้อยในงานค่ะว่ามีตำรวจทหารทั้งในและนอกเครื่องแบบรวมทั้งเจ้าหน้าที่เทศกิจตรวจตราดูแลความเรียบร้อยทั้งพื้นที่ชั้นในและรอบนอกอย่างเข้มงวดมีจุดตรวจค้นบุคคลและรถยนต์รวม7จุดด้วยกันนะคะ
หลวงยังคงมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนำอาหารและเครื่องดื่มมาบริการให้กับผู้ที่เดินทางมา รวมถึงมีจิตอาสาที่มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีด้วยการทำความดีในรูปแบบต่างๆ นอกจากที่นี่จะมีจิตอาสาจำนวนมากแล้วนะครับ ยังมีอีกหลายจุดที่มีจิตอาสา เช่นเดียวกับ
ที่1ท่านได้มอบหมายแบ่งงานให้รองแม่ทัพภาคที่1ทั้ง3ท่านนะคะรับผิดชอบงานด้านต่างๆค่ะโดยพลตรีพงษ์สวัสดิ์พันจิตรองแม่ทัพภาคที่1ท่านนี้จะเป็นผู้ที่ดูแลในภาพรวมค่ะส่วนพลตรีธรรมนูญวิถีรองแม่ทัพภาคที่1อีกท่านหนึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปท่านนี้จะดูแลเรื่องการจราจรนะคะแล้วก็พลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะรองแม่ทัพภาคที่1ท่านนี้จะดูแลเรื่องการช่วยเหลือประชาชนค่ะ ทางพลตรีธรรมนูญหนึ่งในรองแม่ทัพที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะคะท่านบอกว่าในเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยจะมีเจ้าหน้าที่จากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยรวมถึงตำรวจดูแลสถานการณ์สังเกตสิ่งผิดปกติร่วมกันตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งที่ผ่านมาก็มีความเรียบร้อยดีค่ะมีกำลังหน่วยขึ้นตรงพล1รอแล้วก็มีกำลังสนับสนุนส่วนอื่นจากกองทัพบกเพิ่มเติมด้วยนะคะ